สวัสดีพี่น้องป้องปาย อยู่กับช่องเทอดศักดิ์ มื้อนี้สิพาอ่อมปลาไหลครับ ทำยังไงได้มานี่
นะ โอ้ ฝีมือล้วนๆ ครับ โอ้ ฝีปากล้วน
<laughs> ฝีมือเหรอ
ฝีปาก
โอ้ย ตัวปลาไหลไหม ปลาไหลนะครับ ปลาไหล
เอ้า มีดคือเล็กปีวะ
ปลาไหลยักษ์โต อยู่ในนี่
หายไปแล้วตัวนั้น
นี่อยู่ในนี่ เอามันออกถุงได้
มันก็ตัวใหญ่เนาะ มันก็ออกถุงเลย
ปลาไหลห้าโต หกโต
ปลาไหลตัวน้อยมันออกถุงบ่ได้
ห้าโตครับ
ตัวใหญ่เกิน อื้อหือ พี่น้องเอ้ย
กำลังสับเป็นชิ้นเป็นชิ้น
บักนาวบีบหาบ หัวหอมกระเทียมใส่
บ่แม่นก้อยปลาไหลดิ อ่อมครับ อ่อม
เอามันก้อย
โอ้ วิธีการคั่วต้องทุบเปๆ
เดือดพี่น้อง
นี่สุดยอด สุดยอดพระเจ้าจอร์จ
มาเอาซุ่มตัวละโลออกมามัน
ผักที่เตรียมไว้ หลายครับ ผัก ผักอีเลิศครับ นี่มะเขือครับ อ่อมปลาไหล นี่ ต้นหอม ตะไคร้ ตะไคร้เอาไว้ถ้าตำใส่กับพริกแห้งกับหัวหอม ขาดบ่ได้คือ นี่ ผักหยังก่อนนี่ ปุ่มๆ อยู่นี่ <laughs> ผักไซครับ ผักไซ นี่บักเขือครับ มะเขือพวง นี่ บ่ได้ใส่หลาย มันเพิ่มความเหนียวเวลาเราคั่ว ครับ นี่คือผัก ตำกระเทียม โอ้ ตำกระเทียม ตำพริกแห้ง อ่อมปลาไหลครับ พริกแห้งกับตะไคร้ ไปดูตอนปรุงครับ จัดไป นี่ตำเครื่องกันแล้วครับ นี่คือปลาไหล โอ้ย ทำการ นี่ ใส่ลงไปครับ ใส่ตัวนี้เข้าไปเลยครับ อ่อมปลาไหล อ่อมปลาไหล สูตรเด็ด สูตรเด็ด ครับ คลุกเคล้าครับ คลุกเคล้า
ปลาร้าเขาเทใส่กระปุกเลยตัวดำ
นี่เดี๋ยว เอานี่เดี๋ยว ใส่น้ำปลาครับ
วิธีการเอาปลาไป
หยอดน้ำปลา น้ำปลาแดก แก้ว ใส่ประมาณสักสองทัพพีก่อนครับ ใส่น้ำปลาร้า น้ำปลาแดก ใส่น้ำปลาร้าครับ ใส่น้ำปลาแดกเข้าไปแล้ว ข้างเตาครับ จุดแก๊ส นี่ เดี๋ยว ต้องรอให้มันร้อนครับ ถ้ามันฮ้อนก่อน กลิ่นมันจะออกหอมห่วยๆ ตามด้วยปิดฝาหม้อ ปิดฝาไว้ก่อน เตรียมน้ำไว้พร้อมครับ เพื่อน้ำปลาร้าปลาแดกมันแห้ง หยอดไปเรื่อยครับ อย่าให้มันหลาย ได้หน้าตาอย่างนี้ครับ เอาเกลือลงไปครับ หยอดน้ำหน่อยนึง ก็ต้องหยอดหลายครับ คนให้มะเขือมันสุก รอให้มะเขือสุกปลาสุกแล้ว
มะเขือเทศลงตรงนี้เลย
นี่คืออีกสูตรหนึ่งครับ ตามด้วยมะเขือเทศ ตามด้วยมะเขือเทศ อ่อมปลาไหลสูตร
รสชาติบ้านเรา นี่รสชาติบ้านเรา
ช่องเทอดศักดิ์ครับ ช่องเทอดศักดิ์อาจจะมีสาระบ้างไร้สาระบ้างครับ ปะปนกันไป ทำกันไป พบพ้อหยังกันลงให้พี่น้องได้เบิ่งครับ มาปิดฝาหม้อครับ รอต่อไป นี่สุกแล้วครับ ใส่ผักบัดนี้ครับ ขั้นตอนสุดท้ายใส่ผัก
หอมดีจ้ะล่ะ
หอม
เออ แมน
ครับใส่ผักเข้าไปเลย มะเขือกับเปื่อยแล้วครับ
มันกินแนวตัวนั้นครบเลยนะ
นี่
เดี๋ยวไปยางเราใกล้มาให้เด้อสิไปฟังอันนี้นะ
เดี๋ยว กำลังปรุงนี่
ไก่มันเฮ็ดได้ยังบ่เป็นหยังนะ
ไปฟังใครล่ะ
กินได้
สิไปฟังกันเออสิคั่วไว้
นี่
แม่มันเลยเอาไก่ลง
พวกไก่
เดี๋ยว ปิดฝาหม้อให้ผักยุบครับ เสร็จแล้วครับ โอ้ยหน้าตารสชาติ สุดยอดครับ เดี๋ยวชิมครับชิมครับชิมชิมชิม ปิดแก๊สครับ ชิมดู สุดยอดครับ โอเคครับ คลิปนี้พากิน อ่อมปลาไหลครับ เบิ่งแล้วอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องเทอดศักดิ์ครับผม บางคลิปก็จะมีสาระบางคลิปก็ไร้สาระ ดูปะปนกันไป โอเคครับ